ความพอใจตัวนี้บังเกิดขึ้นกับใครแล้ว ภาษาธรรมเรียกว่าฉันทะ ฉันทะตัวนี้เมื่อเกิดขึ้นกับใครแล้ว พอใจที่จะแก้ไขและถอดถอนสิ่งพวกนี้แล้วเนี่ยยอมทุกอย่าง ทุ่มเททุกอย่าง เวลาทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะย่นย่อเข้ามาทันที อันอื่นนี่เขาจะสลัดออก ดังนั้นเขาจะทุ่มเทให้แก่อรรถแก่ธรรมแล้วคราวนี้ เพราะเขาจะต้องมาแก้ใจตัวเอง บุคคลเหล่านี้จะเริ่มคิดน้อยลง จากเคยคิดมาก คิดดี คิดร้ายอยู่ในใจ กลับกลายเป็นเปลี่ยนว่าการคิดเรื่องคนอื่นเขาจะเริ่มยกเลิกไปเรื่อยๆ เมื่อไม่คิดเรื่องคนอื่น ไม่คิดดีคิดร้าย ไม่แสดงความคิดเห็นต่อใครแล้ว ต่อไปคำพูดของเขาจะน้อยลง จะเริ่มพูดน้อยลงละ เพราะไม่เป็นประโยชน์ นั้นคำพูดนี้วาจานี้สำคัญอย่างไร เพราะการที่เราจะพูดออกไปเนี่ย ถึงเราจะพูดถูกต้องอาจจะไม่ถูกใจใครก็ได้ เป็นโทษ เมื่อมันเป็นโทษอย่างนั้น เราไม่พูด เพราะใจเรายังไม่มั่นคงพอที่จะรับต่อแรงกระทบได้ ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน อุปมาเปรียบเทียบ เหมือนไฟ เรายืนในระยะประชันชิดมากเกินไปไฟก็ไหม้เรา ห่างเกินไปมันก็หนาวเย็น เราเลยยืนอยู่ในจุดที่เราพอดีสำหรับเรา ที่เราทนไหว นี่แหละ ความระมัดระวังของการพูดเหมือนกัน เป็นอย่างนั้น ต่อไปการกระทำยิ่งไม่ต้องถามถึง กิริยามารยาทมันจะงดงามมากของผู้ที่เห็นตัวเอง จะสำรวมระวังทุกอย่าง ไม่ว่าทุกอิริยาบถ จิตเขาจะจดจ่อ เฝ้ามองไหน มองดูแต่ตัวเอง มองดูตัวเอง มองอาการกระเพื่อมของตัวเอง มองดูความคิดของตัวเอง คอยดูจิตของเขาเองนั่นแหละ เขาจะเห็นความคิดและจิตตรงนั้นที่มันกระเพื่อมอยู่แบบนั้น ภาษาธรรมเรียกว่าจิตตะ ความที่พยายามที่หาอยู่แบบนั้นเรียกว่าวิริยะ ฉันทะวิริยะจิตตะ นี่ เมื่อจิตมันไม่แส่สายไปสิ่งอื่นใดเลย นอกจากสภาวะภายในของตัวเองแล้ว ปัญญาความฉลาดหลักแหลมความรอบรู้การตริตรองพิจารณาโดยรอบคอบแล้ว จะรู้เลยว่าอะไรเป็นโทษต่อจิตนี้ เขาจะไม่ทำ ไม่ว่าอาการจะเกิดขึ้นจากภายนอกหรือภายใน นั่นคือการสำรวมระวัง ตาที่เห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ปากลิ้มรส กายสัมผัส กามาคุณทั้งหมดนี้เขาจะระวังตัวมาก อาการอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้บำเพ็ญอิทธิบาท จะเป็นผู้ฉลาดมาก ฉลาดอยู่ในสถานที่ให้เป็น ฉลาดอยู่กับบุคคลที่สมควรอยู่ ฉลาดอยู่ในเวลาที่เหมาะสม เป็นอย่างนั้น